ชัชชาติได้ครับบทนักเลยนะครับตอนนี้จะได้กับสู้
ถ้าเป็น ถ้าเป็นผู้ว่าคนเก่าเป็นเพราะว่าน้ำ
ๆน้ำน้ำน้ำรอระบายอ่ามันจะลงจ้องไปตั้ง
รอระบาย มี เอฟ ซี แฟนคลับนะฮะเอาโอเลี้ยงเอาข้าวผัด
ครับ มันตึง Everybody เนาะ
Everybody ยอก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับเราสองคนเพจขี้เล่าร้านลาบนะครับ
ครับผม
พบกันเป็นประจำครับกับ
ผมคิดร้อยเขียงครับผม
ผมย่อนแซ่ย่างตัวสำรองเรื่องปิ้งย่างนะครับ
ครับ
หลังจากที่เราไปเจอกัน อี พี ก่อนนี่โหรู้สึกว่ามี
ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับนะฮะเอาโอเลี้ยงเอาข้าวผัดเอา
มันตึง ขึ้นหล่องขึ้นหล่องรู้สึกว่าขามันจะลงจ้องไปตั้ง everybody เนาะ
Everybody ยอกเอาละครับวันนี้เราสองคนนะครับพาคุณผู้ชมมาเกี่ยวกับเรื่องของการสัมผัสบรรยากาศมาถึงเชียงใหม่เนี่ย
อ่า
ในช่วงของ Green Season นะคิดครับ
แน่นอน ครับผม Green Season
Green แปลว่า
เขียว
Season แปลว่า
อ่าฤดูกาล
รวมกันเป็น
ฤดูกาลสีเขียว
เอออุ้ยกะเฟิงเป็นนักจัดรายการหน่อยนะ Green Season เชียงใหม่บ้านเฮาเนี่ยใน
ครับ
อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยปกติเป็นคำว่า
ครับผม
low season
Low season Green season ได้อยู่เนาะ
Green Season นักท่องเที่ยวยังมาเชียงใหม่บ้านเฮา
ครับผม โอ้เยอะครับเยอะ
ข่าวสารบ้านเมืองตอนนี้นะถ้าได้ได้ได้ดูเนี่ยทางกรุงเทพกรุงไทยหรือว่าทางส่วนที่ใกล้เคียงเนี่ยเปิ้ล
ครับ ครับโอ้ตำปูนี่น้ำท่วมกะครับประเด็นเนี้ย
น้ำท่วมไทยว่าดีกว่าฝนแรง
โอ้มา ใช่ ท่านชัชชาติได้ครับบทนักเลยนะครับตอนนี้
เอากะ
โอ้
ผมผมนี่ผมบอกค่อยได้ดูข่าวผมมัวเนี่ยเวียนอากาศเนาะแต่ว่าเป็นเป็นกำลังใจให้เนอะเป็นกำลังใจให้พี่น้องจากกรุงเทพนะครับต่อสู้กับภัยน้ำท่วม
มากๆอ่ะ เพราะว่า ครับ ครับ น้ำท่วมครับผมจะได้กับสู้ๆเอ่อน้ำน้ำน้ำรอระบายอ่าน้ำรอรอระบาย
ถ้าเป็น ถ้าเป็นผู้ว่าคนเก่าเป็นเพราะว่าน้ำ รอระบาย บาย
บ่ท่วมเตือก
มาท่วมเนี่ย
แต่ท่านชัชชาตินี่เพิ่นก็ยอมรับว่าเออนะเอ่อเพิ่นเพิ่นบอกเลยนะครับว่ามดตัวเดียวไม่ได้เก่งไปหมดทุกอย่าง
หน้างานเราก็เหมือนเป็นมดตัวหนึ่งทำงานร่วมกัน
โอ้โหกำหูออกมาแล้วแบบสุดยอดอ่ะ Everybody เนี่ย
Everybody ยอกเอาละครับไอ้คิดในเมื่อพริกลาบหรือว่า
ครับ
<laughs> มันมันตีขึ้นอุดังแล้วก็เข้ากินมาน้อยเนี่ยวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดกันยายนตรงกับเหตุการณ์
nine one one
เดี๋ยวเราก็มาสรุปกันก่อนแล้วก็จะอู้เรื่องเหตุการณ์ที่ย้อนกลับไปเมื่อปีสองพันหนึ่งหรือว่าสองพันเอ็ดนะเอาละเดี๋ยวเรามาอู้จากันเนาะวันนี้ว่าหุงมาไวแล้วหุงเมนูวันนี้นะครับวันนี้เราอยู่ที่ห้างเนี่ยครับไอ้คิดครับ
ใช่ สองพันหนึ่ง ครับ มาไหวแล้ว ลาบไก่สะเมิงครับผม
ลาบไก่สะเมิงแสดงว่าอยู่ที่อำเภอดอยเต่า
ครับ มาใจอยู่อำเภอหางดง
เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามารีวิวอาหารกันดีกว่าครับ
ใช่
มาถึงลาบไก่สะเมิงเมนูแรกก็คือ
ลาบไก่สะเมิงครับผม
เตรียมอาวุธละ
สุดยอดเลยครับ
ไอ้ลองชิมกันในฐานะที่ไอ้ไอ้เป็นวานหรือว่าเป็นกูรูเกี่ยวเรื่องลาบไก่
เราจะมาชิมพริกลาบพริกลาบไก่สะเมิงเพิ่นว่าพริกลาบเพิ่นเป็นไงพ่องบเข้าไป
ท็อปปิ้งนี่เป็นมีอย่างครับ
มีหนังไก่
โอ้หนังไก่ทอดกะ
เพิ่นฮ้องแคบไก่ครับผม
อ๋อแคบไก่
ใส่เข้าไปสุดยอดครับ
อืม
พริกลาบเปิ้นเด็ดแต่ๆครับการันตีพริกลาบความหอมของเครื่องเทศบักแวนโอ้โหนะกลมกล่อมแล้วครับสุดยอด
บ่แปลกใจเลยด้วย เอฟ ซี แฟนเพจที่เราลาบแนะนำเลย
ใช่ใช่
อาอาของผมชื่ออาอานิต
ครับ
อันนี้ปัญญาว่าเอ้ยย้อนนี่ลองไปรีวิวนะลาบไก่สะเมิงเนี่ยแสดงว่าเนี่ยเปิ้นการันตี
แน่นอนเพราะว่าเพิ่นมาจิมแล้ว Everybody เนี่ย
Everybody ยอกมาถึงเมนูที่สองครับคุณผู้ชมครับอันนี้ what is this
ลาบงัว
กดโอ้โห
ทอด
ลาบหัว
Everybody จดแล้วครับ อืม อืมตึงเผ็ด ตึงขม
ครบครบเครื่องครบเครื่องเรียกว่าครบเครื่องเลย
ครบขนาด เครื่องเทศของเปิ้ลหมักแกวนพริกลาบโอ้สรุปแล้วกลมกล่อม
เมนูที่สามครับ
เมนูที่สามมาแล้วครับผม อันนี้เป็นเมนูแนะนำของร้านเขาเลย นี่คือตำปลาร้ากุ้งสด
เนี่ย
น่าจะเป็น
ดูจากสีหน้าสีตาเนี่ย
น่าจะเป็นออกตำลาว
โอ้กลิ่นปลาร้าต้ม
สุดยอด
อืม มันจะไม่มีหวานเลยคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ
บางเดียวเนี่ยผมบอกตั้งแต่ว่าอาหารส้มตำหรือว่าอาหารหลายอย่างเนี่ยมันติดรสหวาน แล้วรสหวานที่ว่าเนี่ยบางทีมันไม่ได้น้ำตาลกรวดด้วยนะ
ครับ
มันเป็นน้ำตาลไซรัปไอ้คิด
ใช่เป็นน้ำเชื่อมเป็นอะไรกันเป็นน้อง
ครับ น้ำเชื่อม
เป็นน้ำเชื่อม
แล้วผมจะรู้สึกเซ็งทุกครั้งที่ผมกินตำส้มแล้วเจอน้ำตาลไซรัปอ่ะ
น้ำพริกถ้วยเก่า
อันนี้ผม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 การันตีเลย
ว่าอร่อย
ว่า
อร่อย
มาเตอะ
มันตึงลำ
มันตึงลำ
เมนูที่สี่มาแล้วครับ
คุณผู้ชมครับเมนูที่นี่นะตอบโจทย์แต่เลย What is this
นี่ ครับ It is a ต้มยำกุ้ง
โอ้ราคาอุ้ยนะโอ้
อืมเขาอุ้ยเขาอุ้ยเขาอุ้ย
โห
มาปลาเอามาจิ้มพร้อมกันเลย
หวา หวาหวา
มา everybody โจทครับ
Everybody อืม
อือหือ
นั่นเลยอ่ะ รอดหูเรื่องเลย
อืม
ผมว่าอย่าง
ยอด
มีคนแนะนำมาที่ลาบไก่เสมิง
ครับ
มันหูเรื่องเลย
พริกลาบ
บ่ต้องมาลีลาบ่ต้องมาฮุกเวิร์ก
ต้องบอกว่าพริกลาบของเปิ้ลเนี่ยนะครับ จะเสมอกันเลยตึงลาบไก่ลาบงัว
เนี่ย
แล้วก็ต้มยำกบ
ลองพอได้ เนี่ยเนี่ยต้องต้องเปิ่นต้องเปิ่น
โอ้โหสุด สุดยอดกับพริกลาบเปิ้ล
มา
น่า
เหงื่อออก เหงื่อแตกเหงื่อฟุ้งหัวสุด
น้ำซุป น้ำซุปนี่สุดยอด เมนูที่ห้ามันต้องมาแล้วครับ อันนี้ไปที่ไหนเขาก็ตึงมีเหมือนกัน ไปร้านไหนเขาก็ตึงได้ปะเหมือนกัน นี่คือย่างรวมครับผม
อันนี้คือมาตรฐานเลย
อ่ามาตรฐาน
ถ้าถ้าทำไม่ถึงนะ
ครับ
โอ้โหกลายเป็นจุดอ่อนเลยนะ
ใช่ครับ
ของร้านอาหารในยุคสมัยที่มีโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย
น้ำจิ้มก็ออก
บัลลามเปิ้ลถึงว่ากันบัลลามเลยอ่ะถ้ายุคนี้นะครับ
ใช่ น้ำจิ้มเปิ้ลออกเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับ จิ้มให้หน่อยเนาะ
จิ้มหน่อย
โอ้โหลุดลุดลุด อืม
ก็ก็ข้างหัว ยันเสีย
แม่นครับ ต้อง ต้องมีไส้ครับ
เฮ้ยไม่ได้อ่ะ
อืม สุดยอด
คือ พอมันมาแมทช์กันเนี่ย
ครับ
มันพอดีเลย คืออันอื่นอ่ะมันเผ็ดแบบเอาตายเลยแต่พอมาตรงนี้มันกลายเป็นช่วยลดอ่ะลดความร้อนแรงได้เลยอ่ะอืม
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ย่างของเปิ้ลการันตีความอร่อยแต่ๆครับ แป้งนมย่างครับผม สุดยอด
เรียงแลบเรียงแลบ
อันนี้เป็นแป้งนมงัวนะครับ มาจิ้มเลยครับ
อันนี้อันนี้ จิ้มเลยความฉ่ำจุยซี่จุยซี่เนี่ยครับจุยซี่มากจุยซี่มากโอ้ย มันนึบมันดึงมัน
ตะกี้เราโชว์ลาบไก่ดิบไปแล้ว ลาบไก่เสมิงเนี่ยนะครับ อันนี้ลาบไก่สะเมิงคั่วครับผม โอ้โห
ลาบไก่สุก
ลาบไก่สุกครับ
ลองมาจิ้ม
คั่วเรียบร้อยมา อืม
อืม มันดูรสครบเครื่องเขาเป็นไอ้ที่อูเนี่ยแล้วไม่หน้าตา
สุดยอด
ผมดูว่าหน้าตาไม่ได้ทำแนมอ่ะ
ใช่ครับ
ไม่ได้ทำแนมแต่เขาใช่ก็เป็นอย่างนั้นเลย
ใช่ กลมกล่อมครับ กลมกล่อมแล้วก็จัดจ้านอยู่ อื้อหือ
ถ้าเป็นละอ่อนนี่บางทีละอ่อนน้อยลงไปอาจจะกินไม่ได้
สั่งสั่งพิเศษแบบเออขอซอฟต์ๆในเรื่องของความเผ็ดหน่อย
อืม
อาจจะต้องขอแบบไม่ใส่ไม่ใส่พริกอย่างเงี้ย
ต้อง
อ่าขอแบบ
อ่า
อ่อนน้อย
ใส่พริกใส่
ขอขอขอเบาหน่อยอ่าเพราะว่า
น้อยๆหน่อย ขอเบาๆเผ็ดหน่อย
ตัวเล็กจะกินแต่เป็นห่วงว่าหน้ายังโจรอย่างเฮามาเนี่ยเพื่อนก็จะเต็มเฮือเพื่อนจะเต็มเฮือเพราะว่าดูนู้แล้วว่าเอา
ใช่ โอ้โหต้องเต็มที่ละ
hardcore จะนักจะเต็ม
ครับ อันนี้เป็นเมนูแนะนำที่น้องเพิ่นบอกว่า น่ากินแห่งเมนูหนึ่ง
อันนี้พนักงานเสิร์ฟแนะนำ
เขาไปหลาย ใช่ครับ เขาไปหลายที่เขาก็ได้ปะนะครับผม
เจ็ดลามกเนี่ย
ครับผม
แครอท
นี่คือจิ้งหรีดทอด บัจจี้กุงนะครับ
อืม
ตัวยังจี้กุงเลยไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามือเอามือมือมือนี่ต้องมือ
นี่ครับ โอ้โห
วิตามินโปรตีนวัดของ
แต่บ่เหมือนที่อื่นนะครับ
นี่นะ
อันนี้เป็นจิ้งหรีดแม่ไม้ดำนะครับ จะเป็นสีดำ
ผม
นี่เลย นี่แม่ไม้ดำคนละพันกันที่เราเคยกินเป็นจิ้งหรีดไข่
อ๋อ ที่เราเคยกินมาว่านี่มีจิ้งจิ้งหรีดไข่
ที่ ร้านร้านหนึ่งใช่
อ่าแล้วก็อันนั้นอันนั้นอันนั้นผมชอบ
จะเป็นจิ้งหรีดไข่อันนั้นไข่เต็มท้องเนอะ
อันนั้นมันมันกรุบกรุบเลยแต่อันนี้
มันไข่แต่อันนี้เป็นความมันของจิ้งหรีดเลยตัวใหญ่
แม่ แม่ไม้ดำนี่นะ
ใช่ อืม
อืมชัดเจนรู้เรื่องรู้เรื่องเราต้องมาอ้อมอ้อมเราต้องมามวยยกหนึ่งออกแจ๊บแจ๊บออกเวิร์กกินนะหูเรื่องเลย
ครับผม ใช่ จะเป็นแถมรสชาติหนึ่งของจิ้งหรีดคั่วจิ้งหรีดทอด เป็นกับแกล้มได้สุดยอด
เอาละครับเมนูสุดท้ายซึ่งเป็นเมนูที่
เมนูสุดท้าย เมนูที่สิบแล้วครับ จิ้นนึ่งน้ำพริกข่า เป็นจิ้นงัวครับ
ไอ้ ไอ้ไอ้ลองดูหรอว่าที่จิ้นนึ่งของอ่าลาบไก่สะเมิงเนี่ยมันเป็นลักษณะจิ้นที่ไหน
ครับ อ๋อ
บางท่องก็บอกว่าเนื้อน่องลายอะไรคือน่องอันนี้ดูจากสีหน้าสีตา
เหมือนกันครับ คล้ายๆกันเนื้อน่องลายนะเนื้อน่องของเปิ้ลของปีน่อง
ปีน่อง
ปีน่อง
ปีน่องอ่ะนี่ครับ
นี่ครับหมัก
มันต้องฉีก
แล้วก็น้ำพริกข่าของเปิ้ลเนี่ยนะครับ เป็นน้ำพริกข่าที่แบบใจผงนะครับ เป็นน้ำพริกข่าเปี๊ยะอ่า
อันนี้แบบเปียกอ๋อ
อันนี้แบบเปียก นี่ครับเหมือนน้ำพริกหนุ่มเลย
แบบแหวก เออผมมันเหมือนน้ำเหมือนน้ำพริกป่าล้าเหมือนอย่างมากกว่า
นะเนาะ เออ จิ้มปลาจิ้ม
อะไรนะ ต้องใช้มือนะครับ
อืม
แล้วหัวไม่มือเน่นนะไอ้คิดว่าไอ้นะหัวไม่ให้หัวหัวมือเน่นนี่เอาละ
อืม สุดยอดของความรสชาติของข้า
เฮ้ยไม่เลย
ได้ได้ได้
มันแบบเปียกแล้วมันทำให้เนื้อมันไม่แห้ง
ใช่
มันไปด้วยกันได้
ครับไปด้วยกันได้
เอาแบบเป็นคำว่าชุ่มฉ่ำดีกว่า
ใช่ครับ
มันไปด้วยกันได้เพราะว่าเนี่ยผมผมสันนิษฐานนะ
การันตีครับการันตี
ผมสันนิษฐานนะว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเอามาอู้กันเนาะผมว่าอย่างวันนี้คนเต็มร้านที่อ่าลาบร้านเปิดนะแต่ถ้ามาอู้กันไปถ้าจิ้นมันแห้งไปแล้วไปจิกับแห้งอ่ะ
ครับ แม่
มันก็กลายเป็นดับเบิลแห้ง
ดับเบิลแห้งต้องการันตีความอร่อยความเข้มข้นแต่เลยครับ กับชิ้นหนึ่งน้ำพริกข่าเมนูสุดท้ายที่เราแนะนำวันนี้ครับผม
เดี๋ยวไปเจอกันที่ part สองครับเดี๋ยวขอเรียกกินแล้วโต๊ะก่อนนะครับ